อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเอามาเฮ็ดเกษตรจกขุดสานี่ก็เลี้ยงปลานี่ก็ถือว่าดีครับพี่น้อง เฮามาเฮ็ดอยู่นี่ก็ถือว่าเข้าท่าอยู่ แต่ก่อนหม้องนี้มันจะเป็นพื้นที่แอ่งกระทะเนาะ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดให้อยู่ในครอบครัวของเรานี่ให้มีรายได้เสริมเนาะครับเนาะ ให้มีอาชีพเสริมก็คือว่างจากเฮ็ดนาเฮ็ดจั่งใดเราจั่งจะมีได้ขายปลา ก็เลยเอามาคิดว่าเออเราเฮ็ดจั่งใดให้เรามีรายได้อยู่ตลอดเนาะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งบ่อปลาเข็งเฮาเพราะว่าเฮาเลี้ยงได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วเนาะครับเนาะว่าโตเพิ่นจะใหญ่ขนาดใดเพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นพันธุ์ปลาเจ้าของเอง ก็คือเฮาเอาไปเลี้ยงใส่ในคลองไส้ไก่เวลานะเฮาก็เอามาปล่อยลงในบ่อดินนะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวน้องก็จะพาพี่น้องไปอัปเดตเบิ่งว่าเพิ่นยังน้อยยังหลายตายบ่เนาะครับเนาะตั้งแต่เฮาเลี้ยงมานี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวน้องก็จะพาพี่น้องไปชมกันเลยครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งบ่อปลาเข็งเนาะครับเนาะนี่ครับผมความกว้างของเพิ่นนี่ก็อยู่ประมาณหกเมตรเด้อครับพี่น้องเด้อหกเมตรความยาวนี่อยู่ประมาณสิบเมตรครับผมตัวนี้ก็จะเป็นบ่อปลาเข็งบ่อปลาเข็งเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาชมเบิ่งว่าตัวปลาเข็งเฮาใหญ่ขนาดใดแล้วเฮาก็เอามาปล่อยไว้อยู่ประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับ นี่สิเป็นบ่อปลาเข็งเฮาครึมๆจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ออกครึมๆจักหน่อย เดี๋ยวจะพามาเบิ่งฝั่งที่ดีกว่าครับจังจะเห็น เพราะว่าฝั่งนั้นเพิ่นย้อนแสงนะครับเนาะเฮามาเบิ่งฝั่งนี้เลย ว่าโตปลาสิใหญ่ขนาดใดแล้วโตปลาเข็งเฮาครับสิกินดีบ่อาหารนี่ครับเบิ่งปูดปูดปูดโอ้ถือว่าหลายอยู่ครับพี่น้องโตใหญ่ไว้อยู่เด้อครับพี่น้องเด้อนี่เบิ่งตัวปลาเข็ง จะมากินอาหารดีแห้งครับ เป็นปลาเข็งพันธุ์ใบโพธิ์เด้อครับเด้อนี่เพิ่นสิบ่แดดปานใดครับ ก็เลยจะแนมบ่เห็นโตปลาเฮาปานใดแต่ว่านี่ก็ถือว่าโตใหญ่ครับพี่น้อง เป็นปลาเข็งเฮาบ่ได้ซื้อนะครับเนาะตรงนี้ก็คือเป็นปลาเจ้าของเองเลย เพราะว่าเฮาก็จะมีปลาอยู่แล้ว เวลานั้นเพิ่นจะออกลูกครับผมนี่ก็คือพันธุ์ใบโพธิ์แต่ก่อนบ่าวน้องเอามาปล่อยไว้อยู่ประมาณหกสิบกว่าโตครับ ตรงนั้นก็คือได้จากนี่คือเป็นลูกเพิ่นครับ เป็นลูกปลาที่เฮาเอามาปล่อย ก็ถือว่าโตใหญ่ไวอยู่ครับพี่น้อง นี่ โตเพิ่นก็รุ่นประมาณ สามนิ้วแล้วครับพี่น้องสามนิ้วแล้วเนาะเอามาปล่อยลงในบ่อดิน ลงในบ่อดินนี่ก็ถือว่า เลี้ยงได้ ไวอยู่ครับ ตรงนี้ก็เติมน้ำใส่น้ำเด้อครับเด้อ ตรงนี้ก็คือเราเติมน้ำใส่ให้บ่อปลาเข็งเรานำ เพราะว่าตรงนี้ก็คือ พื้นที่หม้องเอามา เฮ็ดบ่อปลานี่ก็จะประมาณ หนึ่งงานนะครับเนาะ ทั้งเบิดนี่เอามาเฮ็ดเกษตรอยู่หม้อง หม้องอยู่นี่นะครับเนาะหม้องบ่าวนองอยู่เทิงบ้านเทิง นี่ครับเทิงสวนเทิงนี่ก็เอามาเฮ็ดอยู่ประมาณหนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับเนาะแยกออกมาเฮ็ดกัน ตรงนี้ก็เฮ็ดอยู่ข้างบ้านครับย่างมาก็อยู่ข้างบ้าน เพราะว่าบ่าวนองก็มาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับมักบรรยากาศนำทุ่งไร่ทุ่งนาเรา ตื่นเช้ามาก็สิได้ยินเสียงนกเสียงกาครับเวลาค่ำมาก็ อากาศดีนะครับเนาะอากาศดีเสียงเงียบได้ยินแต่เสียงเขียดนี่ครับ แต่ว่าก็บ่ไกลจากบ้านโนนสังปานใดครับผมก็อยู่กึ่งกลางเนาะตรงบ่าวนองอยู่นี่ก็อยู่กึ่งกลางหนองแซวแล้วก็โนนสังครับแต่ว่าก็อยู่ในเขตบ้านโนนสังครับผม อยู่ในเขตบ้านโนนสังตำบลโนนสังเนาะอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับหม้องบ่าวนองอยู่ นี่เราก็เอามาเฮ็ด อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเอามา เฮ็ดเกษตรจกขุดสานี่ก็เลี้ยงปลานี่ก็ถือว่าดีครับพี่น้อง เรามาเฮ็ดอยู่นี่ก็ถือว่าเข้าท่าอยู่แต่ก่อนหม้องนี้มันจะเป็นพื้นที่แอ่งกระทะเนาะ เฮ็ดหยังก็บ่ค่อยได้ เวลาหน้า เฮ็ดไร่เฮ็ดนาจั่งซี้ตรงนี้ก็คือน้ำเพิ่นสิหลายแรง ก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดอยากเฮ็ดให้พื้นที่เราตรงนี้ให้มีประโยชน์แหน่เพราะว่าเวลาเฮ็ดข้าวเพิ่นก็บ่ได้ข้าวหลายปานใดเพราะว่าเราก็จะมีอยู่ม่วนเทิงเนาะครับเนาะเพราะว่าอยู่หม้องอยู่นี่ก็สิอยู่ประมาณสี่ไร่อยู่แต่ว่าเอามาแบ่งเฮ็ดเกษตรนี่ หนึ่งไร่หนึ่งงานเนาะครับเนาะตรงนี้ก็คือเอามาเลี้ยงปลานี่งานหนึ่ง นี่แหละครับผมก็แบ่งออกมาเฮ็ดนำแหน่เพราะว่าเราจะเฮ็ดแต่นาอย่างเดียวหลาย ก็บ่ได้นะครับเนาะเพราะว่าปกติแล้วแต่ก่อนนี่ แต่ก่อนนี่เพิ่นจะเฮ็ดตั้งแต่นาอย่างเดียวปีหนึ่งก็คือเฮ็ดเทื่อหนึ่ง ตรงนี้ก็บ่าวนองก็เลยว่าอ้าวเราสิเฮ็ดจั่งใดให้อยู่ใน ครอบครัวของเรานี่ให้มีรายได้เสริมเนาะครับเนาะให้มีอาชีพเสริมก็คือ ว่างจากเฮ็ดนาเฮ็ดจั่งใดเราจั่งจะมี ได้ขายปลาจั่งซี้นะครับก็คือเป็นอาชีพเสริมหรือว่าปลูกผักจั่งซี้ ก็เลยเอามาคิดว่าเออเราเฮ็ดจั่งใดให้เรามี รายได้ เราสิมีอยากให้มีรายได้อยู่ตลอดเนาะครับเนาะ ก็เลยกลายเป็นเอามาเฮ็ด นี่ครับก็เอามาเลี้ยงปลาหม้องเลี้ยงปลานี่ก็เฮ็ดได้อยู่ประมาณเลี้ยงปลานี่ได้สามปีเด้อครับเด้อ ตรงนี้บ่าวนองเริ่มเอามาเฮ็ดอยู่ขุดหนองสานี่สามปี แล้วก็เอาไปข้างบนนั่นอีกหนึ่งปี เป็นสองปีเลยครับนี่ก็เข้าฮอดเดือนประมาณ เพราะว่าเรามาเฮ็ดอยู่ประมาณเดือนเดือนห้านะครับเนาะเอามาเฮ็ดหน้าแล้งตอนนั้นก็สิขวบสองปีข้างบน ข้างบนนี่ก็จะเลี้ยงปลาในนาข้าวแต่ว่าข้างบนนี่ก็จะเติมน้ำใส่ซื่อๆตรงข้างบนนี่ก็ต้องเป็นเวลาหน้าดำนานี่ก็คือเราจะ เลี้ยงปลาในนาข้าวตรงนั้นก็พื้นที่หนึ่งไร่นะครับเนาะก็เฮ็ดเป็นตัวอย่างอีก เวลานั้นล่ะครับพี่น้องก็จะได้ปลาจากในนาข้าวเราเราก็จับ แม่ปลานี่ครับนี่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ปลานี่ก็คือเราเอาไปปล่อยไว้ประมาณ จัก ห้าหกโตวจั่งซี้เราก็ได้แล้วครับก็ได้ลูกเพิ่นมาปลาทับทิมนี่ปลาทับทิมถึงปลานิลนี่ก็หลายเด้อครับเด้อ เพราะว่าบ่าวน้องก็จะจับไปอยู่ประมาณจักสิบโตวปีนี้ก็จะจับขึ้นไปอีกครับจะเอา พ่อแม่พันธุ์ปลานี่ไปจักสิบกว่าโตวเราก็เอาไปปล่อยไว้ เวลาฮอด ครบกำหนดสามเดือนเนี่ยเราก็จะไปเก็บปลาจากข้างบนนั้นลงมามาปล่อยนี่คือเก่าก็เลยกลายเป็นหมุนเวียนให้เราเราก็สิบ่ได้ซื้อ ลูกปลายาก นี่ครับเราก็จะเฮ็ดแบบ เลียนแบบธรรมชาติครับผมเพราะว่าก็เถิดฮอดหน้าฝนปลาเราก็ต้องวางไข่เนาะครับเนาะเพิ่นก็จะต้องวางไข่แล้วก็ออกลูกเองจั่งซี้ก็เลยกลายเป็นจับปลาจากห้องปากในหนองสาเรามีเรามีปลาอยู่แล้วในหนองสาเพียงแต่เราจับขึ้นไปสัก สี่ห้าคู่จั่งซี้ก็เราเอาไปปล่อยเวลาเราก็ได้กลับคืนมานี่ปลาเข็งนี่ก็ได้อยู่ประมาณอู้หลายเติบครับนี่ปลาเข็ง ปลาเข็งพันธุ์ใบโพธิ์เรานี่ก็ถือว่าเลี้ยงแล้วเพิ่นก็ใหญ่อยู่ครับพี่น้องเอามาทดลองทดสอบให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับนี่ก็ถือว่าเลี้ยงแล้วใหญ่ครับนี่เบิ่งเลยพุ่น ตัวใหญ่ตัวงามแล้วครับ แค่เอามาจาก ใน คลองไส้ไก่นี่ครับพักไว้ก่อนเนาะเวลาบ่าวน้องก็จะเตรียม เตรียมน้ำก่อนนี่ครับสูบน้ำออกทั้งเบิดเลยเพราะว่าปีนี้กำลังจะเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าปีกายนี่ก็ปล่อยไว้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเพราะว่าน้ำท่วมท่วมตรงนี้เบิดครับ ปลาของบ่าวน้องนี่ดีแน่ก็จับทันนำแน่ บาง บางบ่อก็จับบ่ทันครับนี่ก็คือปล่อยให้เพิ่นไปตามธรรมชาติเพราะว่า มันเป็นภัยธรรมชาตินะครับเนาะปีกายนี่ก็เลยบ่เฮ็ดหยังเลยปีกายนี่เพราะว่าก็ลอง น้ำเบิ่งว่าเพิ่นสิขึ้นมาอีกบ่พอ น้ำบ่มา นี่ครับบ่าวน้องก็กำลังเริ่มต้นใหม่ก็ส่ำบ่แม่นว่าเริ่มต้นใหม่นะครับ เพราะว่าดีแน่ก็คือเรามีหม้องอยู่แล้วมีพื้นที่แล้วเพียงแต่เราซื้อตั้งแต่ลูกปลามาปล่อยใหม่แค่นั้น ตรงนี้ก็คือ เราก็ขึ้นข้างหน้าหน้าเขาขึ้นบ่ไปบ่ฮอดครับเพราะว่าเพิ่นสูงเนาะ ตรงหน้าเขาของบ่าวน้องน้ำเพิ่นก็ยังสูงเพิ่นก็สิมาฮอดแต่นี้ครับ เพราะว่าดันขึ้นมาจากแม่น้ำมูล เพราะว่าบ้านโนนสังนี่ติดกับแม่น้ำมูลครับผม บ้านโนนสังโซนโซนทางนี้เขาเจ้าก็ รับกันเต็มๆครับทั้งเบิดแหละครับผมโซนทางนี้บ่แม่นว่าแต่บ่าวนองเนาะภัยธรรมชาติเพิ่นเลี้ยงปูเลี้ยงปลาไว้ก็ออกไปเบิดนี่กำลังจะเริ่มพากันเริ่ม ต้นใหม่ปีนี้ครับปีซ้ำเป็นปีแรกเพราะว่าเฮาเฮ็ดมาก็หลายปีเติบ แล้วก็มาท่วม ปีก่อนนะครับเนาะปีกายนี่บ่ท่วมท่วมปีก่อน นี่ครับ นี่กำลังพากันเริ่มใหม่นี่ครับเพราะว่าโซนทางนี้บ่าวนองขึ้นไปเบิ่งของเพิ่นทั้งเบิดทุกคนเลย ที่น้ำท่วมแล้วก็ไปอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำหลังจากน้ำท่วมเพิ่นกำลังฟื้นฟูสวนใหม่ทั้งเบิดทั้งบ้านหนององหนองหวายนี่ขึ้นไปเบิดเพราะว่าหนองบัวนี่บ่าวนองไปเบิ่งมาเบิดนะครับเนาะโซนบ้านโซนแถวเฮานี่นะครับผมผู้ใด ผู้ใดว่ามีโคกหนองนาหรือว่ามีสาจังซี่ก็ ติดต่อบ่าวนองมาก็ได้ครับให้บ่าวนองไปเล่นนำแล้วก็จะไปถ่ายคลิปสวนเฮาเอามาลงใน ช่องของบ่าวนองพอได้เบิ่งครับผมเฮาก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆบ่าวนองก็จะ ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะโซนทางนี้บ่าวนองขึ้นไปเบิดครับผม พอได้ไปเบิ่ง แล้วก็เอาลงไว้ก็ได้เป็นแนวทาง นี่แหละครับผมพอได้หา ผู้ใดอยากเฮ็ดเกษตรก็สามารถเฮ็ดได้ นะครับเนาะเกษตรนี่บ่จำเป็นต้องมีเงินหลายครับพี่น้องเพียงแต่ อันดับแรกก็คือขอให้ใจเฮารักแค่นั้นเองครับเกษตรนี่มันจะบ่มีหยังมากมายดอกเพราะว่าเฮาก็ค่อยเฮ็ดเอาเริ่มจากนับจาก เงินสิบเงินร้อยนี่ครับนับไปเรื่อยๆเพราะว่าโซนของเฮานี่ก็สิข้อดีแน่ก็คือ จกฟรีอยู่ครับจกดินจกหยังนี่ก็มีโครงการโครงหยังเฮาก็เขียนลงไปได้เบิดเนาะครับเนาะแต่ว่าถ้าเฮาบ่ได้อยู่ในโครงการนี่คือของบ่าวนองนี่ก็คือเฮาเฮ็ด ก็ให้เพิ่นมาจกเอาดินซื่อๆเพิ่นเอาดินไปเฮาก็ได้หนองสานี่ครับเฮาก็สามารถได้เลี้ยงปลาได้อีก เฮาก็แลกเปลี่ยนกับเพิ่นแต่ว่าถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดแบบเป็นโคกหนองนาหรือหยังจั่งซี้เพราะว่าแต่ละหมู่บ้านตั้งแต่ตั้งแต่อั่นแต่ละหมู่บ้านแต่ละอำเภอเพิ่นก็สิมีโครงการมาให้เฮาก็จั่งไปเข้าในโครงการนำเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นก็จะมีโครงการโคกหนองนาจั่งซี้เฮาอยากเฮ็ดก็แล้วแต่เฮาอยากเฮ็ดเป็นไร่หนึ่งหรือว่าสองไร่จั่งซี้ก็เข้าในโครงการนำเพิ่นได้ เพราะว่าแต่ละหมู่หมู่บ้านตั้งแต่แต่ละอำเภอแต่ละตำบลจะมีเบิดล่ะครับผมเนาะ เฮาอยากเฮ็ดเกษตรเฮาก็แบ่งมาเฮ็ดจักหน่อย นี่ครับ ตั้งแต่เลี้ยงมานี่ก็บ่เจอปัญหาหยังครับพี่น้องนี่ ตั้งแต่เอามาลองทดลองเบิ่งหนึ่งเดือนนี่ก็ถือว่าโตใหญ่ไว ปลานี่เดือนเดียวครับนี่เอามาลงในบ่อดินนี่โตใหญ่ไวแต่ว่าเฮาก็ต้อง สิเข้าหน้าฝนจักหน่อยนี่เพราะว่าเดือนหน้านี่ก็ยังบ่ทันได้ล้อมครับต้องเข้าหน้าฝนจักหน่อย ก็จะเอามาล้อมไว้ เพื่อปลาเข็งนี่จะเป็นปลาที่บืนไว กับปลาดุกเนาะครับเนาะเพิ่นจะบืนไวแหน่จักหน่อย เฮาก็ต้องป้องกันไว้เพื่อเพิ่นจะออกครับผมเพราะว่าเฮาเลี้ยงไว้เฮาก็ต้องอยากกินแล้วก็เป็นอาหารเป็นเมนูเฮาเนาะครับเนาะ ส่วนทางนี้บ่าวนองว่าเฮ็ดประมาณแค่นี้ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องก็บ่ถือว่าใหญ่เนาะเฮาส่ำเฮ็ดผู้เดียวนี่แหละครับพี่น้องนี่ตรงนี้โซนเฮ็ดผู้เดียวเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดหลาย นี่โซนนี้ก็ค่อยปลูกขึ้นครับปลูกกกพร้าวกำลังปลูกนี่ครับบ่ทันถึงปีประมาณ สี่ห้า เดือนนี่ปลูกกกพร้าวโซนทางนี้ ก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่าฝั่งนี้เฮ็ดว่าสิปูผ้ายางดำมันปูบ่ได้เวลาหน้าฝนมาน้ำ น้ำจะไหลไปตามคลองเลยครับเวลาเพิ่นสิซ่อนน้ำก็สิลอดพื้นผ้ายางดำเฮาไปได้ แต่ว่าบ่าวนองก็จั่งสิขุดคลองใหม่ขุดคลองแล้วก็จะเอาไว้ถ้าปลูกผักขะจองใหม่ครับเพราะว่าตรงนี้ก็คือเป็นคลองระบายน้ำแล้วก็ไหลลงไปสู่ไร่นาเฮาเนาะเนาะเพราะว่ามันจะไหลจากข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างไหลลงไปพู้นล่ะครับ ส่วนทางนี้ก็เลยกลายเป็นเฮา หลายคนก็สิว่าบ่าวนองคือบ่ปูผ้ายางดำแล้วก็เฮ็ดเป็นคลองไส้ไก่ตรงนี้เฮ็ดบ่ได้ครับเพราะว่าเฮ็ดได้แค่นี้เวลาเฮาก็สิเสียดายผ้ายางเฮาซื่อๆ เพราะว่าเวลาน้ำมาน้ำก็จะลอดพื้นผ้ายางดำเฮาไปคือเก่าเพราะว่าน้ำเพิ่นเป็นหม้องนี้ก็คือเป็นหม้องน้ำอยู่แล้ว รองรับน้ำอยู่แล้วก็เลยกลายเป็นเอามาเลี้ยงปลาตรงนี้ก็เลยกลายเป็นข้อดีของบ่าวนอง เนาะครับเนาะก็คือขุดดินจั่งซี้ก็บ่พังครับผม แต่ละว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะบ่คือกันครับพี่น้องบางหม้องก็เป็นดินทรายเนาะบางหม้องก็เป็นดินเหนียวจั่งซี้บางเที่ยก็ รองรับน้ำบ่ได้ถ้าเป็นดินทรายมันก็สิซึมไว ตรงนี้ของบ่าวนองแหน่ก็ดีก็คือเป็นดินเหนียว เวลาเราเติมน้ำใส่นี่ก็ถึงเราบ่มีระบบโซล่าร์จั่งซี้เราก็สามารถอยู่ได้มุมปีนี่ครับหม้องนี้ของบ่าวนองนี่ก็เฮ็ดมาได้ประมาณ โซนทางนี้สามปีแล้วนะครับเนาะแต่ว่าเฮ็ดเกษตรจริงๆเนี่ยกำลังเฮ็ดได้อยู่ประมาณห้าปีครับผม อยู่ข้างบนเนาะแต่ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆเด้ครับพี่น้อง บ่าวนองนี่จะบ่สิ้นสุดและจะอยู่หม้องบ่อยู่หม้องเก่าครับเราเฮ็ดเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ พอได้ หาเฮ็ดไปเรื่อยๆพอได้เป็นแนวทางแล้วก็ให้เราได้ นี่นะครับผมได้เรียนรู้นะครับเนาะตามสวนเรา นี่ก็คือดีครับผมเฮ็ดไว้แล้วหากผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับผมเราลองเปิดใจจักหน่อยเปิดใจแล้วเราก็จะได้ผล ตอบกลับมาได้อย่างดีครับก็สิว่าอู้เป็นความบ่าวนองเว้าอีหลีเพราะว่า ในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับพี่น้องเพราะว่าในน้ำนี่ถ้าหม้องใดมีน้ำหม้องนั้นก็สิอุดมสมบูรณ์เราเฮ็ดหยังก็ได้ง่ายนะครับเนาะ อันดับแรกนี่ก็คือเฮ็ดเกษตร ขาดบ่ได้ก็หัวใจหลักก็น้ำครับผมเราก็ต้องหาแหล่งน้ำก่อนถ้าบ่มีแหล่งน้ำนี่ก็คือต้องหน้าแล้งมาก็คือแล้งเลยสิบ่มีน้ำไหลตามในคลองเราเนาะครับเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งพื้นที่นำบ่แม่นว่าอยากเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดเลย เราก็ต้องเบิ่งว่าหม้องของเรามันเหมาะกับ จะเฮ็ดเกษตรบ่หรือว่าเราจะเหมาะเฮ็ดกับอย่างอื่นเนาะครับเนาะจั่งซี้ บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วเออเห็นบ่าวนองเฮ็ดแล้วก็อยากเฮ็ดเฮ็ดจั่งซี้ก็บ่ได้ครับเราก็ต้องหาแหล่งน้ำก่อนอันดับแรกเนาะให้มีแหล่งน้ำนี่ครับผมก็ หัวใจหลักนะครับผมอันดับแรกก็คือแหล่งน้ำแล้วก็ฝุ่นแค่นั้นนะครับผมเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังไว้เฮาก็ได้ฝุ่นใส่ต้นไม้เฮานี่นะครับผมบ่าวนองกับพาพี่น้องมาเลาะส้มสวนแล้วนะครับเนาะก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ